รู้แล้วมีอึ้งเปิดเงินเดือนป้าเจี๊ยบพี่เลี้ยงน้องสายฟ้าพายุและแอบิเกลค่ะสำหรับป้าเจี๊ยบชื่อจริงว่าอรพินอายุมากกว่าชมพู่อารยาแค่สองปีเท่านั้นและยังเป็นป้าเจี๊ยบของเด็กๆอย่างพี่สายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลค่ะซึ่งป้าเจี๊ยบเลี้ยงเด็กทั้งสามมาตั้งแต่แม่ชมคลอดเลี้ยงเองกับมือทนุถนอมดูแลและสอนเด็กๆเป็นอย่างดีค่ะซึ่งแฟนๆที่ติดตามมักจะเห็นป้าเจี๊ยบอยู่ในทุกๆโมเมนต์ของเด็กๆเสมอเพราะเด็กๆมักจะหาป้าเจี๊ยบกันตลอดโดยเฉพาะแอบิเกลถ้าไม่เห็นป้าเจี๊ยบสาวน้อยก็มักจะเรียกหาเป็นประจำค่ะป้าเจี๊ยบจะไม่ใช่ญาติของครอบครัวชมพู่แต่ทุกคนในครอบครัวต่างก็ดูแลและให้ความเคารพป้าเจี๊ยบเปรียบเสมือนคนในครอบครัวจริงๆค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะพาไปเปิดเงินเดือนอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ช่วยเลี้ยงน้องสายฟ้าพายุและน้องแอบิเกลซึ่งนั่นก็คือป้าเจี๊ยบนั่นเองค่ะป้าเจี๊ยบนั้นอยู่ในอยู่กับแม่ชมมานานมากและนอกจากจะช่วยเลี้ยงลูกแล้วยังเป็นตากล้องส่วนตัวให้กับแม่ชมอีกด้วยสำหรับเรื่องของเงินเดือนก็ต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน บาทแน่นอนซึ่งที่ผ่านมาแม่ชมเองก็ดูแลป้าเจี๊ยบอย่างดีเช่นกันค่ะและป้าเจี๊ยบก็ยังคงเป็นพี่เลี้ยงให้กับลูกๆทั้งสามคนของแม่ชมอีกด้วยเวลาจะไปไหนมาไหนก็มักจะพาป้าเจี๊ยบไปด้วยเสมอแม้กระทั่งไปเที่ยวต่างประเทศป้าเจี๊ยบก็ไปด้วยเช่นกันค่ะเปรียบเสมือนคนในครอบครัวไปแล้วก็ว่าได้